สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grace TV ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดชัยวนารามนะคะ จังหวัดอยุธยา ตอนนี้เขาไม่ให้เข้าเพราะว่าน้ำมันจะท่วม น้องเกดมีภาพสวยๆด้านนอกนี้นิดหน่อยๆให้เพื่อนดูนะคะ
Okay.
ตามน้องเกดมาเลยค่ะ
มาช่วงเมษาได้เข้า
อันนี้ละแวกเนาะ
นี่มันช่วงหน้าฝนนะลูก
จะเข้าไปแต่เขาไม่
อันนี้อะไรพระธาตุป่ะหรือพระปราง
ครับไม่รู้อ่ะสิ วัดชัยวนาราม
ไม่ใช่ไม่มีบูรณะใหม่ด้วยนะเนี่ย
ใช่
เหมือนแบบ จะซุดลงมาป่ะหรือว่าจะยังไง
เพิ่นกลัวสุดๆไง เพราะตอนนี้น้ำอยุธยาขึ้นเยอะมาก
อ๋อ ขึ้นเยอะน่าจะซึมมาข้างล่างข้างล่างนี่น่าจะฟูนะน้ำ
ใช่เขาเลยแบบไม่ให้เราเข้าไป
อ่ากลัวยุบลงไปนะ
กลัวเป็นอันตราย
ถ้าไม่มีน้ำท่วมก็สามารถเข้าไปได้
ได้
ใช่ใช่ต้องช่วงเดือนเมษาลูกอันนี้เรามาเซอร์ไพรส์ไงเดือนตุลามันก็เลยแบบมันเป็นช่วงที่หน้าฝนน้ำมันเลยท่วม เลยเข้าไม่ได้ ในช่วงเมษาค่อยมาใหม่ค่ะ อันนี้เก็บรอบๆนิดๆหน่อยๆก่อน
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับรูปภาพด้านนอกวิวของวัดชัยวนารามสวยไหมคะ น้องเกดว่าสวยค่ะ ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้องเกดด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ